สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาพูดถึง สมเด็จเปียก ของหลวงพ่อยิดนะครับ จันทสุวรรณโน พระสมเด็จ หรือที่เรียกว่าสมเด็จเปียกนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สาเหตุที่เรียกกันว่าสมเด็จเปียก เพราะว่ามวลสารที่ใช้จัดสร้างนั้น มีความฉ่ำในตัวนะครับ เมื่อกดพิมพ์ออกมาตากจนแห้งแล้วแต่ยังคงดูเหมือนว่าพระยังไม่แห้งนะครับ ด้วยผิวด้านบนที่ชุ่มฉ่ำนั่นเองทางวัดก็เลยเรียกว่าสมเด็จเปียกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ สำหรับพระสมเด็จเปียกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์ใหญ่คือหนึ่ง พิมพ์ด้านหลังยันนูนและพิมพ์ด้านหลังยันจม พิมพ์ด้านหลังยันนูนนะครับจัดสร้างประมาณ หนึ่งพัน องค์ ส่วนพิมพ์ด้านหลังยันจมนะครับจัดสร้างประมาณห้าร้อยองค์นะครับ พระสมเด็จรุ่นนี้นะครับได้รับความนิยมกันมานานแล้ว ส่วนผสมของเนื้อหา ในการจัดสร้างพระสมเด็จเปียกนั้นหลวงพ่อยิดท่านได้รวบรวมนะครับ ส่วนผสมของมวลสารศักดิ์สิทธิ์เข้ามาด้วยกันอย่างมากมายนะครับเช่นผงเกาพระสมเด็จบางขุนพรหม ผงเกาพระวัดปากน้ำ ผงเกาของวัดโพกรุงเทพมหานครนะครับ และผงพุทธคุณของหลวงพ่อยิด ที่สำคัญที่สุด คือหลวงพ่อท่านได้ใส่ น้ำมันสักยันต์ที่ท่านได้ปลุกเสกมานานหลายปีนะครับ และจะปลุกเสกทุกๆครั้งที่ท่านใช้สักยันต์นำมาผสมลงไปด้วย ที่เห็นเป็นคราบสีเหลือง บนผิวหรือคราบของน้ำมันสักยันต์นะครับ จึงไม่แปลกใจเลยครับว่าพระสมเด็จเปียก จะมีประสบการณ์นะครับ ทางด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีอย่างสูงยิ่งนะครับ พระสมเด็จที่มีคุณค่าแบบนี้นะครับใช่ว่าจะหาเช่ากันง่ายๆนะครับ ถ้าไม่เชื่อ ก็ต้องลองไปถามกลุ่มลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงพ่อและผู้ที่เคยใช้บูชา แล้วจะรู้ว่าคำว่าพระดีจริงๆนั้นเป็นเช่นไรนะครับ เป็นยังไงบ้างครับฟังแล้วมีความศรัทธาในตัวของหลวงพ่อนะครับ พระของหลวงพ่อยิดนะครับทุกรุ่น มีประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถหาเช่าบูชามาใช้ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ